Warahmatullahi wabarakatuh. เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงนุลีนดายะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ มาเล่านิทาน 3 ภาษา เรื่องอึ่งอ่างกับบัว The Bull Frog and the Ox ผู้แต่งรัตนาโคชนาถภาคภาษาไทย และกิตติกาชินพันธ์ ภาคภาษาอังกฤษ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ Once upon a time, there was an ox who was walking in a swampy field. Moo. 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 In the field, many young bullfrogs were playing. โอ้โหสนุกจังเลยพวกเรา มาเล่นน้ำทุ่งนาเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าอบอบอบฮ่าฮ่าฮ่าอบอบอบฮ่าฮ่าฮ่า ระหว่างหากิน วัวตัวนั้นก็เหยียบลูกอึ่งอ่างตายเป็นจำนวนมาก แอะ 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 แต่มีลูกอึ่งอ่างตัวหนึ่งรอดชีวิตมาได้ฮะมันจึงรีบวิ่งอย่างสุดชีวิตด้วยความกลัวเพื่อที่จะไปหาแม่ และบอกแม่ว่า Umi, semasa kita bermain, ada haiwan yang sangat besar. Mencincang kebanyakan kita sampai mati.
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน
อู้ มันใหญ่เท่านี้ได้ไหมลูก มันใหญ่กว่านี้ค่ะแม่ Besar kok, dia besar pada ini lagi. Yola Mi, dia besar pada ini lagi. อู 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 มันใหญ่เท่านี้ได้ไหมลูก มันใหญ่กว่านี้ค่ะแม่ อู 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 Suddenly there was a loud noise. Boom! The mother bullfrog head burst herself and fell down and died.
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าทำสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ Do not attempt the impossible. Jangan cuba benda yang mustahil. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.